สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกบวบงวงช้างนะคะ ปลูกง่ายๆเองค่ะ เราจะเพาะจากเมล็ดก่อนนะคะ แช่น้ำไว้1คืน แล้วเราก็ใช้กรรไกรนะคะ มาคลิปช่วงปลายแหลมๆนะคะ มันจะได้ขึ้นง่ายๆลักษณะนี้ค่ะ ปีนี้เราเพาะกล้าเผื่อนะคะ เผื่อน้องๆที่อยู่ทางไกล ต้นละ 1 ปอนด์กับ 65 พีนะคะ ปลูกง่ายๆเองตามริมรั้ว ไม่ต้องดูแลอะไรนะคะ หาไม้มาเสียบให้มันเลื้อยค่ะ เวลามันติดลูกติดผล กินได้ทั้งลูกเลยนะคะ ลูกก็ยาวประมาณ 10-12 นิ้ว กินได้ทั้งเปลือกทั้งเม็ดเลยนะคะ รสชาติเหมือนบวบหรือฟักนะคะ ตามในภาพเลยค่ะ ง่ายๆเอง อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ หรือทักเรามาลูกกล้ามีเพาะพร้อมปลูกค่ะ สวัสดีค่ะ